สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยพี่น้องเนาะ มาพบพ้ออีกแล้วกับหนุ่มบ้านนาพาเลาะนะพี่น้อง มื้อนี้มาพาพี่พาน้อง มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะ อยู่ที่เยาวราชนะครับ อ๋อ เป็นหยังพี่น้อง มื้อนี้คือว่าคนคือเงียบแท้วะ เกิดอีหยังขึ้นกับเยาวราชมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แต่ว่าสภาพก็ยังคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าคนคือบ่มีคนว่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง คือว่าเงียบเหงาแท้เนาะ เยาวราชมื้อนี้ เกิดอีหยังขึ้นพี่น้อง นี่นะครับ ปกตินี่ คนหลายได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ เยาวราชทำไมเงียบเหงาจังนะครับเนาะ ไปเบิ่งทางหน้าก่อนพี่น้อง เบิ่งทางหน้าก็คนคือสิบ่หลายดอกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ไง ครับ เกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ย กับเยาวราช คือว่า อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คนคือว่าเงียบแท้ พ่อมา พ่อมา <laughs> พ่อมาแล้ว พ่อมากับเซเว่น โอ้ พี่น้องเอ้ย มีฮอดคนเนาะพี่น้อง ปกตินี่คนสิหลายได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้บ่มีคนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่นะครับ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหายไปไสกันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่คือเยาวราชนะครับ บรรยากาศคือว่า เงียบเหงาแท้วะพี่น้อง ทำไมบรรยากาศเงียบเหงาขนาดนี้
นี่หลวงพ่อโสธร นี่หลวงปู่ทวด นี่หลวงพ่อแป๊บ
ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ทำไมคนเงียบพี่น้องเอ้ย เกิดอิหยังขึ้นมื้อนี้เนาะ ผู้ใดฮู้ก็บอกมาแน่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นหยังคนคือเงียบพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ปกตินี่คนหลายได้พี่น้องเอ้ย อยู่ที่เยาวราชแห่งนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ คนเงียบพี่น้องเอ้ย ปกตินี่คนสิหลาย นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุด อยู่ที่เยาวราช ภาษาไทย
มันเป็นไม่ได้
ครับ บรรยากาศเงียบเหงาแท้เนี่ยคนมีอยู่กับ บัวลายพี่น้องเขาถามว่าอะไรนะ เขาถามว่า ฮะ
ห้องน้ำ
ทำไมเธอไม่พาไป
เขาอยากกินเพื่อเล็ก
<laughs>
ไปที่ไม่
สุดเลย นะครับ โอ้โหพี่น้อยนี่
มีอยู่แต่มันน้อย
มีแต่หน่อยพี่น้อยเกิดอีหยังขึ้นเนี่ย
เต็มไง
ปกติแถวนี้นี่เต็มเลยพี่น้องไว้แต่ว่า
แต่วันนี้วันจันทร์มีให้
อ้าว มันเกี่ยวกันปะ
เดี๋ยวนี้วันจันทร์ไม่ให้ขายโอ้นี่
เหรอ
ใหญ่นี่ไม่ให้ขาย
เอาจริงเหรอ โอ้โหไฟสวยเลยวันเพื่อน โอ้ ก็ฮู้วัดจันทร์เพิ่นบ่ให้ขายบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแน่พี่น้องเอ้ย เนาะโอ้อย่าพอ รถไม่มีนะครับนี่ โอ้โห นี่ร้านนี้ขายดีได้พี่น้องเอ้ย ต่อแถวเต็มเลย ร้านก๋วยจั๊บนายเอ็ก เยาวราชซอย9โอ้โหนี่นะครับน่าจะขายดีนะครับต่อแถว หรือว่าร้านอื่นเขาไม่เปิดหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นร้านดังนะครับร้านนี้โอ้โห
เนี่ยโรงแรม
รถอะไรเนี่ย
ฮอเทลนะ
รถอะไร
ฮะ
รถอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดูทั่ว ไปส่งที่ประเทศ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คนโบราณมันนี่คนน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นวันจันทร์พี่น้องเอ้ยโอ้เป็นวันจันทร์วันจันทร์เขาไม่ขายหรอก
ขายได้แต่ข้างในไม่ได้
โอ้
ถนนไม่ได้
บนฟุตบาทไม่ให้ขายเนาะ
เนี่ยเป็นตรงนี้เลยวันนี้คนเยอะ
เออ โอ้เป็นวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ก็เลย เพิ่นบ่ให้ขายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอ่ะ มาเบิ่งบรรยากาศ ว่าอยู่พี่น้องเป็นหยังว่าคือว่า คน น้อยๆเนาะ คือเงียบเหงาสำหรับก็เลยแบบ งงว่าเออเป็นหยังปกตินี่คนแถวเยาวราชนี่ คนหลายแต่ว่ามามื้อนี้เป็นหยังคนคือน้อยหั้นนะพี่น้องก็เลยสงสัยเนาะพี่น้องเนาะก็โอ้
แต่ข้างในเยอะอยู่
วันจันทร์ วันจันทร์นี่ เพิ่นบ่ให้ขายเนาะพี่น้องเนาะขายแต่ว่า เล็กๆน้อยๆเนาะ นะครับ โอ้จังพอแล้วคือว่า เงียบเหงาสะดอก ครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็มีอยู่พี่น้อยเนาะแต่ว่าก็สม อ๋อสมเพิ่นบ่ให้ขายพี่น้องย่างแบบ อีลองพองแพงพี่น้องเนาะคือว่า กระจกกระแจกเนาะพี่น้องเนาะน้อยนะพี่น้องเอ้ย คือ อ๋อเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์เลยทั้งวันเลยเหรอ
นี่ขนาดวันจันทร์เลยให้ใคร
ขนาดวันจันทร์ก็ยังถือว่าหลายได้พี่น้องนะสำหรับคันว่าเพิ่นบ่เปิดเนาะพี่น้องเนาะ ปกตินี่ เขาถ่ายอะไรกัน คนหน่อยคนหน่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนบ่หลาย ปกตินี่คนหลายได้พี่น้องเอ้ยอยู่เยาวราชประเทศไทยนี่เนาะ แต่ว่าเยาวราชประเทศลาวเฮานี่ <laughs> แตกต่างกันได้พี่น้องเนาะ โอ้ย ฮะ อะไรเฮีย นี่นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับอยู่ที่ เยาวราช มื้อนี้เป็นวัดจันทร์พี่น้องเนาะโอ้ย ตกใจเบิดเป็นหยังคือว่า เงียบเหงาซะดอกเป็นวันจันทร์เนาะเพิ่นบ่ให้เปิดขายก็ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ฮู้มาก่อนนะว่า วันจันทร์นี่เพิ่นบ่ให้ขายเพราะว่าปกติมานี่ก็ มาแต่ละเทื่อก็ถึกมื้อนะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆก็ได้เนาะ ถึกมื้อคนย่างเอา ขนาดว่า คนอันนี้นะพี่น้องเนาะขนาดว่าเพิ่นบ่ให้ขายได้มันยัง ขนาดเพิ่นบ่ให้ขายก็ถือว่าหลายเด้อสมัยพี่น้องเนาะ โอ้ตกใจเบิดชีวิตนี่แต่ว่าซอยนี่ขายได้อยู่ เนี่ยเปียก
เขาให้ขายอยู่
เขาก็ให้ขายแต่ในซอยนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะกลับยังไง ฮะ ได้เลย
เนื้ออะไรเนี่ย อ๋อเป็ด
หมูหวานหมูสวรรค์
อันนี้แหละเป็ด
เป็ดพะโล้
เป็ด พะโล้แห้ง
นี่ร้านชาเหรอ
ใช่แล้วเกี้ยงชาเกี้ยงชา
ถูกเนาะ
ซื้อต้มได้
ต้นก็ขาย ฮัลโหล <laughs> นี่ก็ถ่ายแล้วก็ถ่าย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่น้องเอ้ย โอ้ คนบ่หลายคนบ่หลายมื้อนี้คนหน่อยพี่น้องเอ้ยอ้าวคือบางงามแต่ว่านี่
นี่รองเท้า
คู่เท่าไหร่
80 บาท
นี่นะครับ ดูถ่ายครับ ดูนะครับ นี่นะครับ
ได้
ก้าวก็นั่งได้ นี่พ่อมา พ่อมา
อนุสาวรีย์ เพราะว่าไม่ใช่นั่งตรงนี้นะ ไปนั่งฝั่งนู้น โอ้ สาวสวยว่ะ นวด
เธอก็อยากจะนวดอย่างเดียวเลย โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ผู้ใดเข้ามากะอย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์มาพี่น้องเนาะ มีความคิดเห็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีแล้วก็สวัสดีครับ